ตอนแรงทุกคนเมื่อนี้เมื่อกี้อู้หากัอีกเขาแล้วเนาะเมื่อวนี้อู้สิไามเฮ็ดแกงมักมีทุกคนกินทุกคนเคยกินบักมีบอกนี่นี่จะเป็นมักมีมันจะมีอย่างเนาะเมื่อวานี้ไปเอาอยู่งั้นพี่น้องมาพี่น้องเอาให้แล้วเชีมาแกงหักมีกินแล้วเขาจะแกงแบบคือแกงน่อะทุกคนเมื่อนี้เขามีอ่ามือกล้องมาจับกล้องให้เขาซึ่งเขาบริตั้งกล้องเองสะดวกสบายนี่นะ่ล้วเชมาขั้นยานางก่อนอันดับแรก ข้ายหานางไว้ก่อนข้ายหานางแล้วสิมาป,ปอมบอกมีอันนี้อู้ล้างแล้วอูก้กับนั่นมาเลยอ่ะเด้อขั้นกับโบมีอ่ะเด้อย่องย่องข้าไปเฮดคือแกงนอเลย เอาทุกคนเฮ็ดกระตองคันแบบนี้เนาะล้างมือเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยปลอดภัยต้านโควิด <laughs> จับกล้องดีๆได้เฮ็ดีๆได้แผ่นกล้องซาๆได้ทุกคนบอกว่าอู้แผ่นกล้องไวโพดเลยให้ตาลายก็ดาซาๆเอาเออเออเอ้มือกล้องนี่กันเลยเนาะ ่มาตัดบังหนีเอ้วหนี่เนาะวง,วงลห้องลืนขวดมียาตัดบังนนนหนีเป็นต้อนเทเป็นต้อนแบบนี้แกงเป็นอาหารพื้นบ้านเราทุกคนน่าจ,จะเคยกินเนาะแกงบังหนี แซบบ่บธรรมดาเพื่อนบางคนเพิ่นแกงใส่กระรูกหมูแต่ว่าอู้บุบีกระรูกหมูที่แกงแบบที่แกงนอกแกงธรรมดาแซบบ่แบบย่างหลายขราดี้เมื่อวานเมือม่อเมื่อตกเมื่อเศร้านี่เฮ็ดอ่นเอาเฮ็ดซุปกินแต่ว่าโมเดทไทย เา้าเหนี้ขาถึงเหงือกแล้วก็ไปตลาดให้แม่แม่ก็เลยยิ่ก้อนเลยจะปิดแบบม่ปุ๊บใหญ่เนาะจะกินที่ตาเลือบเลยนะ ตำข้าเวเบื้อใส่มักเพ็ดจะเป็นมักเพ็ดแห้งเดลยเฮ็ดเผ็ดวันไหนเฮ็ดแบบพอดีก,กินเฮ็ดเผ็ดหลายกินยากเฮ็ดเพชรหลกินยากเฮ็ดแบบจ,จืดได้หน่อยนึงเพราะว่าแม่กะเท่าละกิเนเผ็ดหลายบดีเจ๊กระเพาะอ ผู้ใดบ้านเคยกินแกงมังมี่ลองเอาไปเห็ดสิได้เดิม

นีหลังจากที่เขาใส่ปลาแดกอีย่างเร้วแล้วชิแกงอันนี้ไป่เอาฟาร์มอัดแล้เป็นเด้อนี่เรยวแล้วแกงชิแกง,แกง,แกงใส่พักอ่ะพักเน่าเลยทุกคน เอาไว้ไปใส่แกงบางนี้อันนี้เป็นยู่ข้างหานของมันเป็นอปนี่ปลูกต้างงานเลยเคือว่าพอได้กินไก่เนี่ยมันจะมีสองต้นยู่หันตัวยู่หลังบ้านกับตัวนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวยู่นี่แหละหลังบ้านมันไก่ยู่ทานเปรียบใส่ใส่กินกับแกงนอกกินกับใส่แกงนอกไม้ใส่แกงปลาใส่เอี่ยเสร็จ ເຮົາກະຈະເອົາໄວ້ໄປໃສ່ อมาเบิรงมันคนที่สุกแล้วนี่กระชิบหน้าตาประมาณนี้ฮะสุกก็แม่ว่าแม่อูว่าอูเหตดตอนหญ่โพวปวัสันคนนี้บ้านหนึ่งปั เดี๋ยวซีมก่อนอืมลืมใส่แป้งนัวลืมใส่แป้งนัววายุมันคือจางพอช่วงนี้ประหยัดกินแป้งนัวประหยัดเดี๋ยวบ่มีแป้งนัวกิน ไปตลาดกูได้เอาข้ามาล้งางเหรอเออ,อยังไม่ล้างไปไปล้างไปล้าง,ไปไปางเอาน้ำอยู่นะดิ แช่ปะทุกคนสุกแล้วแกงมากนี่ค่ำละมืดละนี่เอาภาคราเซ คืนนี้เฮาเฮ็ดอันแก้มมังมี่ไว้แล้วบุมีผู้ใดกินข้าวจะคนมีเพ้อนี่มันแล้วเอามากินมือ้อเช้าบะนี้อันนี่ณโสมหน้าแก้มมังมี่โควิดระบาดเลยต้องกินทุกครังง้งยากเยากิน,เนจเอ, <laughs> เอวันไปห้านอมาแล้วฮะเนาะมาแล้วบอกไล่ที่เนาะ

หมู่นื้อของแมงไปกินข้าวก่อนมาเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดแสกดสัคสไครให้เด้อแล้วก็ดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะแล้วคุณจะไปพาดขกาวซาร์ไไหมคขอบพวกเราบาย